สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายมาบัดนี้ฮะ มาตามเวลานะคะทุกคนค่ะเป๊ะค่ะ แม่ผู้ใหญ่นี่เป็นคนตรงต่อเวลาเด้อเป๊ะค่ะแม่เป๊ะค่ะเข้ามาค่ะเข้ามาอะไรแล้วลงชื่อรายงานตัวเลยนะคะทุกคนค่ะ เมื่อนี้กินก๋วยเตี๋ยวแห้งพี่น้อง วาระในการประชุมนะคะทุกคนค่ะความคืบหน้าแล้วก็ข่าวของแม่มดพันปีไปถึงไหนเอาพิมพ์กันมามาบอยกันมา เพื่อเราดูกระสอบเท้ากันมานี่ฮะ เมื่อคืนนี่เมาครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อคืนนี่บ่แม่นอย่างเมาบ่คักกินหมูกระทะ บัดนี้ก็เลยว่ามาบัดนี้สิมาเมาใหม่บัดนี้เดี๋ยวรอก่อนรอคนเข้ามาก่อนนะคะกดแชร์ด้วยค่ะทุกคนค่ะกดแชร์ด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดแชร์ด้วยเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อทุกคน ฝากทุกคนกดแชร์ด้วยนะคะทุกคนค่ะฝากกดแชร์ด้วยเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เมนูก๋วยเตี๋ยวแห้ง โอ้ ก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะวันนี้ค่ะ มาค่ะแม่มาค่ะ สวัสดีคุณแม่กำไรค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีนะคะ เข้ามารายงานตัวด้วยนะคะทุกคนค่ะพิมพ์คำว่าสวัสดีก็มาทักทายกันนะจ๊ะ ผลกรรมกำลังทำงานค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละนิทานเรื่องนี้สอนให้เป็นบทเรียนนะคะทุกคน ผลกำลังทำงานก็อยู่ในสังคมยากอยู่ในสังคมลำบากบัดนี้ การใช้ชีวิตบัดนี้ก็ เกิดการอับอกอับอายเพราะการกระทำของตัวเองค่ะทุกคนค่ะ เห็นบ่บางคนก็บอกว่ามีดีเจ้าของออกจากกลุ่มปิดแล้วก็มีเมื่อคืนนี้ที่คุยกันเมาม้อยบ่ได้เพราะมันอยู่ในร้านหมูกระทะเมื่อคืนนี่ฮะก็เลยมามื้อนี้ก็เลยมาประชุมกับลูกบ้านแบบใด บอกเอาบันนี้ถามแน่บันนี้ลูกบ้านแต่ละคนนะคงจะรู้กันหมดแล้วเนาะว่าคือใครเข้าใจบอกเพราะคนส่วนมากนะเขารู้กันหมดแล้วว่าแม่มดพันปีนี่คือไผ่ แล้วก็มาต้องเอ่ยชื่อมาต้องถามอย่างแล้วบัดนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คนรู้กันหมดแล้วว่าคือใคร อีลีตัว อ่ะถ้าคนเข้ามาก่อนพี่น้องค่ะรอคนเข้ามาก่อนค่ะแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวตอนแรกอะสิไปเซิร์นไอ้ คนที่สิเป็นแพะนะคำมาร่วมคุยนำมันจังเลิศอ่ะนะข้อมูลเขาสิเป๊ะเป๊ะเป๊ะอ่ะนะ เราบ่ยานไหน อันคนเสียนะ อย่างนะแป๊บหนึ่งนะบอกมาเลยเอาเขารู้จักกันหมดแล้วจะไปอยู่สาย กดถูกใจพันครั้งขอบคุณค่ะเอากดรัวๆเลยแม่กดรัวๆเลยค่ะยังไม่รู้จ้าบอกเลยค่ะเอาบัตรดิ คือว่าบ่ฮู้เขาบอกกันไว้หมดแล้วบัดนี้ผู้ใดฮู้บอกแน่เลยเรื่องจุดเด่นคำใบ้นะบอกกับจะมาแน่กินอย่างจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวแห้งแม่มดพันปีค่ะต้องย้ำแม่มดพันปียันคนลืมต้องเน้นย้ำค่ะกินอย่างกระลงท้ายด้วยแม่มดพันปีค่ะ อันนี้น้ำซุปซี่โครงไก่เขากินไม่ได้ค่ะ น้ำซุปมันเป็นน้ำซุปซี่โครงไก่กินไม่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นเกา นางไม่รู้เหมือนกันค่ะอ้าว เอาจุดเด่นมาพวงมาลัยที่รสที่สุด เขาจะบอกเขาว่าพวงมาลัยที่รสที่สุด เป็นหนักที่สุดเขาจะบอก เอาฮู้หรือยังบัดนี้ฮะ พากันฮู้หรือยังบัดนี้เขาฮู้กันหมดเลยได ระวังเจ็บท้องเด้อบ่ยานดอกบ่เจ็บดอกบ่เจ็บดอกแม่ผู้ใหญ่มีอันเวทมนต์คาถาป้องกัน อีดีตัว ผู้ลางคนเขาก็มารายงานอยู่ว่าอยู่ในปราสาทของแม่มดเขาว่าห่าง ผู้ลางคนเขาก็จะก็มารายงานคอยว่าอยู่ในปราสาทแม่มดลังมือหัน คันบ่ได้ดังใจก็ไปพูดว่าไปพูดติ ไปติ ลังมือหันสวัสดีค่ะคุณเก๊กกิ๊บเก๋สวัสดีค่ะ นี่ฉันมาแล้วจำเลยคนที่ถูกว่าเป็นตัวจำเลยมาแล้ว ดีล่ะหนึ่งในที่จะเป็นแพะมาแล้วค่ะ เข้ามาแล้ว อันบางคนก็ยังบ่ฮู้จักว่าเป็นไผ่อาพิมพ์คำย่อยแน่ กระเจ้าฮู้กันหมดแล้วพี่น้องเอ้ยหมดบ้านหมดเมืองแล้วไปอยู่ที่ไหนบ้าง สวัสดีค่ะสวัสดีเกิดลูกที่ผ่านมามาอะไร นั่นแหละสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า รออยู่ดูว่าจะคุณกิ๊บเก๋จะไม่มาค่ะ ถ้าไม่มานี่ไลฟ์ไม่สนุกเลยนะคะ <laughs> พี่ดอกขาเดี๋ยวคนที่ถูกเป็นแพะนะ ก็มาแล้วบัดนี้เอาพิมพ์มาถามเดี๋ยวคุณกิ๊บเก๋เขาพิมพ์ตอบเอาเดี๋ยวคุณกิ๊บเก๋มันจะเสด็จเลิศ ก็เจ้าถามว่าจุดเด่นคือดูตรงไหนคะคุณกิ๊บเก๋คะจุดเด่นของแม่มดคือดูตรงไหนคะบางคนก็ยังไม่รู้อ่ะพิมพ์บอกคุณแน่ วันนี้เมนูอะไรครับเมนูก๋วยเตี๋ยวแห้งแม่มดพันปีค่ะทุกคนขา ต้องตอบนะผลกรรมกำลังทำงานค่ะทุกคนขาซื้อมื้อนี่กรรมที่จะลวดพี่น้อง กรรมที่จะลวด ชื่อย่อเอ็มแมน นั่นแหละค่ะ เอามาค่ะมาค่ะมาค่ะ เข้ามาพี่น้องเข้ามาหลักกดหัวใจหัวใจรัวๆด้วยนะคะทุกคนค่ะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเด้อ มาตามสัญญาค่ะทุกคนค่ะมาประชุมกัน จุดเด่นคืออะไรมีป้ายชื่อเด่นชัด แล้วเวลาพวงมาลัยนี้อยู่นี่คือจะอยู่พิกัดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ center กลางเงี้ย <laughs> แล้วกาแบ ปรุงก่อนปรุงก่อนปรุงก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวแม่มดพันปีนะคะ พากันฮู้หรือยัง นั่นแหละเขาบอกว่าทุกคนขาบางครั้งน่ะทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา ทั้งที่คนน่ะเขาชื่นชอบเขาแบบแบบ ยกย่องเขาแบบโอ้ยอ่อนทรงอ่อนซอนจากความอ่อนทรงอ่อนซอนมาเนี่ยครับจากพฤติกรรมของเจ้าของเฮ็ดให้คนเกลียดชังเห็นบ่ เงินต่างประเทศเพราะว่า <laughs> เอารู้แล้วค่ะรู้กันหรือยังคะบอกหน่อยค่ะชื่อเต็มเลยค่ะโอ้ยกระสมาบอกคอยบอกชื่อเต็มคุกตารางแม่มันบ่ได้ คุณแม่ จะมาบอกชื่อตรงชื่อเต็มมันไม่ได้นะคะคุณแม่เนี่ย ว่าแม่คุณแม่นี่เป็นสาวกกัน แม่หมดพันปีบริษัทมาบ่อยคอยบอกทรงบอกชื่อคอยบ่รู้ ชื่อคอยบ่รู้ เห็นบอกอ่านเอานะมิสอย่างกันนะ พากันอ่านเอา สิแม่คอยบอกคำติ่มพ่อแม่ค่ะคุณแม่มันบ่แม่นแนวแม่เอ้ย มันบ่แม่นแนวเด้อแม่เด้อมันบ่ได้มันบ่ได้แม่ มันชัดเจนแล้วนี่แค่นี้มันชัดเจนแล้วนี่ระวังติดคอเด้อแม่ผู้ใหญ่ กะว่าอยู่กะค่อยๆกินนี่ล่ะ นั่นล่ะเข้ามาประชุมกันเห็นบ่นี่ คอยตั้งเปิดไลฟ์สดให้ประชุมนี่มันเลิศจำใดแล้วก็พิมพ์กันประชุมกันอันใดอ่านออกอัน ไลฟ์สดได้กับสิอ่าน รักแม่ผู้ใหญ่ต้อง save แม่ผู้ใหญ่ด้วยนะคะทุกคนค่ะ คลุกเคล้ามันเข้ากันก่อนแม่ค่อยๆกินนะแม่ผู้ใหญ่ค่ะ เป็นเอาลายเนาะแม่มุดก็ได้แม่น ไม่หรอกเขาเรียกว่าคนที่เข้ามาด้วยใจไม่บริสุทธิ์ทุกคนขาสักวันหนึ่งมันก็จะเปิดธาตุแท้อันนี้แหละพี่น้องเขาว่ารู้หน้าไม่รู้ใจทุกคนขาเข้าใจบ่บางสิ่งบางอย่างนี่เฮ็ดดีเฮ็ดดีแต่วางคุณตอบแทนมันก็บ่แม่นเฮ็ดดีล่ะตัวเองเฮ็ดดีล่ะต้องให้คนนั้นน่ะต้องเชื่อฟังเจ้าของต้องสิมาแบบบางกำหนดกฎเกณฑ์มันก็บ่แม่นพี่น้องขามันนอกขอบเขตค่ะพี่น้องขาก็บ่แม่นนี่แหละ หลายๆคนเข้ามาน่ะ บางทีเราต้องรู้จักคำว่าขอบเขตและต้องรู้จักคำว่าเหมาะสมเขาจะบอกพี่น้อง ตอนนี้มีสาวกแม่มดอยู่ในไลน์ด้วยนะจริงๆมี คิดว่ามี อยากงูอยากดักดานอยู่เป็นสาวกกับเป็นต่อไปคันคิดว่าถ้าคิดว่ารู้แล้วว่าอะไร ผิดชอบชั่วดีแล้วยังแยกแยะไม่ออกก็เป็นต่อไป อันนี้บ่ห้าม ถ้าคิดว่าคิดไม่ได้ถ้าคิดว่าแก่แล้วยังโง่อยู่ก็โง่ต่อไปดักดานต่อไปค่อยกับบ่ฮู้ว่าสิบอกแบบใดใหญ่แล้วลูกเต้าก็มีแล้ว อีกบ่จักมือก็สิเข้าลงเข้าลงแล้วยังคิดบ่เป็นกะแล้วแต่ สิสาวงสาอย่างกะยาต้องคิดถึงความถูกต้องชั่วดีลงผิดปรับตัวเองได้แก้ไขตัวเองได้เวลาที่มีอยู่ยังมีลมหายใจเนี่ยมันสามารถทำดีได้ทำให้คนรักได้ อันนี้บ่แม่นว่าแม่ผู้ใหญ่สอน คำว่าหลงผิดแต่ทุกคนมันมีหมดทุกคนค่ะแต่คิดว่าหลงผิดแล้วยังจะทำผิดต่อยังฝืนคิดว่าตัวเองถูกต้องกระเซินค่ะนรกอยู่ข้างหน้าค่ะ แม่ผู้ใหญ่กับมดคำที่สิว่าอันนี้ก็ดี อีหลีตัว อันอีหลีตัว แม่ผู้ใหญ่กับมดคำที่สิว่า คบคนพาลพาลไปหาผิดครับว่าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คิดเอา อีหลี บ่แม่นอย่างอันนี้ก็อยากให้สาวกรับรู้ถ้ารู้แล้วว่าทำไม่ดี ก็ยังสิลงเสื้ออยู่กะ คันคิดบ่ได้ลงคาถาเวทมนต์พนามานี่ก็สิจกดากให้โดม อันนี้ไม่ได้ด่าผู้ใดเด้อด่าอะไรเลย ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้ด่าใครนะคะ อีดีตัวมันมีอยู่แล้วล่ะสาวกกันถ้าเกิดคิดว่า คนผิดเห็นคนผิดคนทำไม่ดี ถ้าคุณรักเขาจริงคุณต้องห้ามคุณต้องเตือนสติ ไม่ใช่ว่าคุณไปยุยงส่งเสริมมันบ่แม่น ถ้าคุณรักในเพื่อนฝูงและบริวารเห็นว่าเขาทำไม่ถูกเห็นเขาทำผิดคุณต้องเตือนสติ บ่แม่นมาส่งเสริมโอ้แม่เนาะโอ้แม่เนาะเพราะว่าแปลว่าพวกเจ้าไม่ได้ฮักกันจริงส่วนมากาเขาหากัน พี่น้องขา อีหลีตัว ฮู้จักว่าเฮ็ดผิดล่ะก็ยังสิดันทุลังเฮ็ดผิด บ่ได้ด่าไผได้ล่ะแล้วแต่ไผสิ ดุ โดด โดดคุกแม่น แม่หนูคันปากอีแม่อย่ามา กิน อีกแล้วนี่กินอาร์แม่นฮะอีหลีอันนี้คือว่าเล่าให้ทุกคนฟังเพราะผู้คนไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนขารู้ว่าผิด รู้ว่าไม่ถูกต้องแล้วก็ยังสิฝืนมาเป็น ว่าเจ้าของเฮ็ดถูก มันบ่แม่น เท่าใกล้สิเข้าลุงแล้วแต่ละคนก็ดีพี่น้องขาตื่นเช้ามาก็จังว่ามีลมหายใจ สิ่งใดมันบ่ดีให้ผิดพลาดไปแล้วก็แก้ไขปรับปรุงเท่านั้นคำว่าขอโทษนะมันบ่ได้สายเกินไปค่ะมันบ่ได้อันที่เซียน เบ้ายากปานนั้นฮู้จักว่าผิดขอโทษ คิดหน่อยไปเนาะนิดนึง มันบ่ได้ยากพี่น้องขา ว่าแม่สิไปบังคับแม่หนูคันปากอยากบอกแม่ที่ยังบ่ฮู้ค่ะ บ่ต้องเว้าดอกเขาเจ้าฮู้กันหมดละล่ะเสื้อคอยนี่ รายการจุ่มไปกินไปแม่จ้า จุ่มไปกินไป จุ่มไปกินไปแล้วก็สอนคนที่โง่ดักดานคนที่ เฒ่าทึกๆค่ะคิดบ่เป็นจังซี่นะ อีหลีตัว ก็ยังบางสิ่งบางอย่างมันไม่ถูกต้อง ถ้าหักแพงกันอีหลีต้องเตือนกัน ต้องคอยแบบเตือนสติกัน บ่แม่น ไปแบบอุ้ยตามกันเอ้ยต้อยเอ้ยต้อย กินตะก้อนคำเลย ให้อีตัว ค่อยบ่รู้ค่ะเพราะว่า อันนี้ แม่ผู้ใหญ่กับทักซี่บาทใดๆเด้อพี่น้องเด้อกินใส่น้ำตาลก็บ่หวานแม่ บ่หวานบ่ส้ม ส้มบ่ถึงหวานบ่ถึงเค็มบ่ถึงแม่มัวแต่จมหลายปรุงกับบ่แซ่บอันนี้ แม่น กระตาลิตุนก็คือลูกชายล่ะ เราฮู้อยู่บ่เรากำลังเฮ็ดบาปฮะ ถ้ารู้ว่าทำผิดก็ขอโทษ ไม่มีใครว่าอะไรทุกคนค่ะเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาด แต่ถ้าเฒ่าแล้วหันยังเฮ็ดผิดแล้ว สรุปแม่คนเดิมใช่ไหมแม่งไปแล้วแม่กันนั่นละนั่นละ อัน คันหูเจ้าของเฮ็ดผิดแล้วก็ยังฝืนที่เฮ็ดอยู่เวลาอยู่บนโลกใบนี้มันก็เหลือหน่อยแล้ว ตายไปก็ไม่ได้เอาอย่างไป สร้างสรรค์ความดีไว้มันดีแล้วแม่เอ้ย อสุอยากเฮ็ดบาปอสุอยากเอาชนะอสุอยากโดดเด่นชีวิตนี่หน้าตามันไม่ได้อย่างดอกตายไปก็ เป็นขี้เถ้าหมด สมบัติทรัพย์สินเงินทองมีสำใดกันจุดเดิมก็คือผู้ละไฟจี้กับจบผู้ใดก็ดีพี่น้องขา แม่น ไผสิมัก ไม่มีใครชอบให้คนบังคับ ไม่มีใครชอบให้ใครบงการชีวิต อีหลี พี่น้องขา มันบ่มีไผดอก แม่น โอ้ คือยากแท้ละหมูฮะ เอ้ย หมูยากพี่น้อง ซิมมันก่อนเด้อ หมูยาก แม่นจ้าว่า อีหลี อากาสิบอกว่าสาวกหั่น แม่นยากอีหลียังว่า อาสิบอกว่าสาวกหั่น สติอะก็ต้องมี อย่าตกไปเป็นทาสเครื่องมือเขา สติให้มีแน่ ฮู้จักคิดหลายๆ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่จริงก็บ่สมควรที่สิไปยุ่งดอก น้องเขาค่ะ แซ่บบ่ แซ่บอยู่จ้า แม่เป็นกำลังใจต่อไปค่ะ พี่น้องค่ะ หนักแน่นค่ะ น้ำลายไหลแล้วค่ะ แซ่บแฮงพี่น้องค่ะ ผู้ใดยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ กดติดตามให้แน่จ้า มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้งแม่ คำใบ้ที่สาม คำใบ้ที่สาม คุณกิ๊บเก๋เคยปะทะกันกับแม่มด จะปะทะจะแบบไหนแน่ คุณกิ๊บเก๋ขา ที่เคยปะทะกันน่ะ จัดได้ไหนแน่ โอ้ย อร่อยพี่น้องค่ะ อร่อยมาก นี่แหละ ที่จริงน่ะ สิ่งที่แกทำน่ะ คนสรรเสริญได้ คนเยินยอได้ คนแบบ แบบ อุ้ย อันนี้ได้ แต่พอมาเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บ บัดนี้ฮะ จากสิ่งที่ตัวเองทำดีอยู่แล้ว ก็แทนที่สิแบบ
อืม
เดี๋ยวมาเตือนข่าวไลฟ์สดพี่น้อง มาค่ะ แม่มาค่ะ แซ่บแฮงแม่ แซ่บอีหลี บ่ไม่ดอก ก็ยังมีคนอยู่อยู่ ผู้ลางคนที่เขาอยู่ เขาก็อยู่อัน ถ้าเมืองว่าสิเป็นแบบใด เพราะว่า FC ก็มีคือข้อยนี่แหละเนี่ย เอานี่ บริวารแม่มดเนี่ยก็สิอยู่ละอยู่นี่หั่น คันแม่นอยู่ละฝากเด้อครับพี่น้องค่ะ ด้วยความฮักความแพง ความหวังดีจากแม่ผู้ใหญ่ ไปนั่งคิดแล้วทบทวนดีๆ ถูกหรือผิด พิจารณา นั่งคิดไตร่ตรองแล้วทบทวน ถ้าลงคาถาเวทมนต์ก็นั่งคิดไตร่ตรองทบทวนดีๆ ถูกผิดแบบใด เฒ่าแล้ว อายุก็เกินคนแล้ว อีกบ่โดนก็สิเข้าอันปุ่น เขาสิหามเข้าผีปราสาทล่ะ ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มันมีความสุข อย่าไปสร้างตึงความตึงเครียดเป็นห่วง จนได้ความดันเบาหวานขึ้น มีคนอยากฟังอยู่ได้ล่ะ เข้ามาแม่ สา พี่เกสาบุกอยากฟัง คุณเก๋ว่างไหมล่ะ เข้าไลฟ์สดไหม เสร็จมานั่งเมาท์มอยในไลฟ์สดเร็วๆ ให้พื้นที่เลยค่ะ เข้าไหม ครับ ว่า ข้าวเยอะ เชิญเลยดิ เชิญก่อน เชิญแล้ว <laughs>